Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah. Do you love me? Do you
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LanKhunJan Family นะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแอปดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็น Youtuber ด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะแอป KineMaster นะคะได้มีการอัปเดตระบบใหม่ อัปเดตแอปใหม่นะคะทำให้เวลาที่เราเนี่ยจะใช้แอปนะคะในการตัดต่อเนี่ยทำให้ลายน้ำของโลโก้ KineMaster เนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันใหญ่ขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทำให้ คลิปวิดีโอของเราเนี่ยโดนบดบังไปเยอะมากแค่ไหน เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแอป KineMaster ตัวเก่านะคะ หรือเป็น KineMaster ห้า นะคะ ก็จะมีลายน้ำที่เล็กกว่านะคะ และตัวหนังสือที่เขียนว่า KineMaster นะคะ ก็จะเล็กกว่า แล้วก็จะบางกว่านะคะ พูดถึงเรื่องของความทึบเนี่ยเวอร์ชันเก่านะคะ จะมีความ ทึบแสงน้อยกว่านะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านขวามือนะคะ ที่มีโลโก้ที่ใหญ่กว่า และมีความทึบที่หนากว่านะคะทำให้การ ดูคลิปของเรานะคะก็ทำให้มันค่อนข้างที่จะเกะกะเนาะ วันนี้จ๋าก็เลยจะมาแนะนำนะคะ แอปที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นแอปฟรีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวจะมีแอปอะไรบ้างเราตามไปดูกันเลยค่ะ แอปแรกนะคะจะเป็นแอป Capcut นะคะ จะเป็นแอปตัดต่อที่มีคนนิยมใช้กันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าแอป Capcut เนี่ยมีลูกเล่นเยอะนะคะ แล้วก็เป็นแอปฟรีนะคะ แล้วก็ไม่มีลายน้ำมากวนใจนะคะต่อไปนะคะแอปที่สองนะคะก็จะเป็นแอป VN ค่ะ แอปนี้ก็เป็นแอปฟรีนะคะ สามารถโหลดได้นะคะทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ โดยแอปนี้เนี่ยก็จะไม่มีลายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีลูกเล่นมาให้เยอะมากเลยละค่ะ และแอปตัวสุดท้ายนะคะ เป็นแอปน้องปลานะคะ เป็นโลโก้คล้ายๆกับน้องปลานะคะ จะเรียกมันว่าแอป VLLO นะคะ ซึ่งสามแอปนี้นะคะ เป็นแอปที่จะใช้อยู่ประจำและใช้บ่อยที่สุดนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ใช้แอป KineMaster นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าสามแอปนี้นะคะ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างและใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูข้อดีข้อเสียกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจ๋าจะมาแนะนำวิธีการใช้ Application ต่างๆ ในการตัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ